สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีตุล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คนลัคนาราศีตุล ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะย้ายออกจากภพปัตตนิเข้าไปอยู่ในภพมรณะแล้วนะคะ แต่เกณฑ์ดีๆของดวงชะตาก็ยังมีอยู่ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ โดยที่ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ก็ได้พระอาทิตย์กับดาวศุกร์ดาวคู่สมพล ที่อยู่ในภพปัตตนิมาคอยหนุนดวงชะตา คอยส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร ในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จนะคะ พระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาอุดในราศีเมษ ทำให้คนลัคนาราศีตุลเนี่ยยังมีเกณฑ์ดีอยู่นะคะ ยังมีเครดิตที่ดี จะไปคุยงานกับใครก็ยังได้รับผลสำเร็จ ได้รับการตอบรับที่ดี ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีนะคะ ผู้ใหญ่เจ้านายก็ยังคงช่วยเหลือ ยังคงให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ยังทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี ที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนในเรื่องของการงาน สิ่งที่คิดสิ่งที่ทำเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ก็มักจะได้รับการสนับสนุนนะคะ การงานที่ทำก็มักจะได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยเกณฑ์ของการคุยงานจะดีกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เวลาจะไปคุยงานอะไรกับใคร เจรจาต่อรองข้อตกลงอะไร ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็จะมีความคล่องตัวกว่านะคะ ด้วยความที่ดาวจรเองก็ส่งเสริมด้วย มันก็จะทำให้การเจรจาต่างๆก็มักจะสำเร็จด้วยดีนะคะ มักจะเจรจาตกลงกันได้ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็มักจะเข้าทางคุณด้วยนะคะ และช่วงเวลาที่ดวงชะตาโดดเด่นที่สุดของเดือน คุยงานง่ายที่สุดของเดือนจะอยู่ในช่วงอาทิตย์ที่สองนะคะ ตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงสิบสี่พฤษภาคมเป็นต้นไป เพราะว่าในช่วงนี้จะมีดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในราศีเมษอีกดวงหนึ่งนะคะ ทำให้ในภพปัตตนิของคุณก็จะมีทั้งดาวคู่สมพลคือพระอาทิตย์กับดาวศุกร์และดาวคู่ธาตุคือดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะ ซึ่งพระอาทิตย์กับดาวศุกร์เนี่ยเขาให้โชคในเรื่องของการงานอยู่แล้ว ส่วนดาวพุธกับดาวศุกร์เขาก็จะให้โชคในเรื่องของการสื่อสารต่างๆ ในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะคะ มันก็จะทำให้ในช่วงอาทิตย์ที่สองของเดือนเนี่ย เวลาจะไปคุยงานเจรจาการงานกับใครก็มักจะมีผลสำเร็จที่ดี ผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่ก็เอ็นดูนะคะ เป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะได้งานใหญ่งานดีงานสำคัญกลับมานะคะ ถ้าได้งานในช่วงนี้จะเป็นงานที่ช่วยสร้างชื่อเสียง สร้างเครดิตที่ดี สร้างโปรไฟล์ที่ดีให้คุณต่อไปในอนาคตได้ด้วยนะคะ ส่วนคนค้าคนขาย ช่วงนี้ก็เน้นการตลาดหน่อย หมั่นลงโฆษณาลงโซเชียลให้เยอะเข้าไว้ ยอดขายก็จะดีนะคะ จะมีลูกค้าติดต่อสอบถามเข้ามาเยอะขึ้น สร้างโอกาสทำเงินทำกำไรให้กับคุณได้เพิ่มมากขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ ถ้ามีการงานที่จะต้องติดต่อต้องเจรจาต้องตกลงกันเนี่ยช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีโอกาสที่ดีกว่าได้รับข้อเสนอดีๆได้รับความร่วมมือที่ดีกว่านะคะการงานมันก็จะคล่องตัวมากกว่าส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังหลังจากที่พระอาทิตย์ย้ายเข้าภพมรณะเข้าไปอยู่ร่วมราศีกับดาวพฤหัสแล้วนะคะหลังจากนั้นเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างๆมันก็จะ drop ลงไปนะคะเพียงแต่ในช่วงอาทิตย์ที่สามเนี่ยยังมีเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะเพราะว่าในภพปัตตนิยังมีดาวศุกร์กับดาวพุธดาวคู่ธาตุ ยังคอยรักษาการยังคอยคุมเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารต่างๆให้คุณอยู่นะคะเรื่องของการงานก็ยังมีเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะผู้ใหญ่ก็ยังเอ็นดูยังให้การช่วยเหลือสนับสนุนอยู่เพียงแต่เรื่องของความราบรื่นเรื่องของความไว้ใจมันอาจจะไม่ได้มากเท่ากับในช่วงครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเองนะคะ แต่เกณฑ์ของพระอาทิตย์กับดาวพฤหัสดาวคู่มิตรที่อยู่ในภพมรณะเนี่ยจะดีสำหรับคนที่ทำงานต่างที่ต่างถิ่นคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ คนที่ต้องติดต่อการงานกับต่างที่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศพระอาทิตย์กับดาวพฤหัสและดาวมฤตยูที่อยู่ในภพมรณะเนี่ยช่วยส่งเสริมมากๆนะคะ สำหรับท่านที่ทำงานออนไลน์หรือจับสินค้าที่เป็นของเก่าของมือสองหรือทำงานที่เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงปรับปรุงซ่อมแซมต่างๆเกณฑ์นี้ก็จะดีสำหรับอาชีพของคุณด้วยเหมือนกันนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังหลังจากที่พระอาทิตย์กับดาวพฤหัสจรเข้ามาอยู่ร่วมราศีกันในภพมรณะร่วมกับดาวมฤตยูแล้วเนี่ย ก็มีเกณฑ์ด้วยเหมือนกันว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มงานใหม่ได้เริ่มตำแหน่งหน้าที่ใหม่อาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ความรับผิดชอบใหม่เข้ามานะคะ ซึ่งอาจจะเป็นงานที่จะต้องเดินทางเป็นงานที่โยกย้ายจากแผนกเดิมหรือต้องไปรับผิดชอบหน้าที่การงานใหม่หรือต้องไปเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำหรือในสถานที่ใหม่เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นผลของดาวพฤหัสที่ย้ายราศีนะคะดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวของระบบระเบียบด้วยเวลาย้ายจากภพปัตตนิที่เล็งลัคนาอยู่เข้าไปอยู่ในภพมรณะมันก็เลยจะเกิดเอฟเฟกต์เกิดการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิตคุณนะคะมันก็จะต้องมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบ้างมีการปรับเปลี่ยนบ้างนะคะซึ่งในที่นี้มันอาจจะเป็นการตายจากของเก่าไปเริ่มต้นที่ใหม่ก็ได้นะคะเพราะว่าภพมรณะเนี่ยก็หมายถึงลาจากหมายถึงต่างที่ต่างถิ่นก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเดือนนี้ในเมื่อดวงการงานโดดเด่น เรื่องของการเงินเองก็ย่อมที่จะต้องดีตามไปด้วยนะคะ พระอาทิตย์ที่เป็นมหาอุดร่วมราศีกับดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณในภพปัตตนิเล็งกับลัคนาอยู่เนี่ยก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ ช่วยในเรื่องของการคุยงานการประสานงานต่างๆแล้วก็ยังช่วยดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเข้ามาให้ด้วยนะคะเพราะว่าดาวศุกร์ในทางโหราศาสตร์หมายถึงการเงินความรักความสุขนะคะในเมื่อมีทั้งพระอาทิตย์และดาวศุกร์มาเล็งลัคนาอยู่แบบนี้ในเรื่องของการเงินในเรื่องของรายรับเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ดีๆเข้ามามีโอกาสให้คุณรับทรัพย์ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่เดือนนี้การเงินจะยังไม่นิ่งเท่าที่ควรนะคะ ในด้านของรายจ่ายก็ยังจะต้องให้ความระมัดระวังรอบคอบ ยังต้องบริหารการเงินกันให้ดีต่อไปนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเจ้าเรือนการเงินของคุณ เดือนนี้ไปจรอยู่ในภพอริตลอดทั้งเดือนนะคะ ไปอยู่ร่วมราศีกับราหูตลอดทั้งเดือนเลย ดาวอังคารกับราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุกันนะคะ มาอยู่ในภพอริ อริอีกนัยหนึ่งก็หมายถึงการงานนะคะ การที่ดาวอังคารเจ้าเรือนการเงิน มาอยู่กับราหูดาวคู่ธาตุในภพอริ มันก็หมายความว่าเดือนนี้การงานของคุณเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหลักงานเสริมงานประจำงานนอกรอบ ก็จะให้ผลตอบแทนที่ดีทั้งหมด เพียงแต่ในเมื่อมาอยู่ในภพอริ มันก็ทำให้การเงินเนี่ยเกิดความไม่มั่นคง มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายต้องหมุนเวียนออกไป เรื่องของการงานเองก็ยังมีเกณฑ์ที่จะต้องต่อยอดยังต้องลงทุนกันต่อไปนะคะ เรื่องของการเงินในเดือนพฤษภาคมก็อยากจะให้รอบคอบระมัดระวังกันต่อไปนะคะ เน้นเรื่องของความชัวร์ความมั่นคงไว้ก่อน เพราะว่าการเงินในเดือนนี้กว่าจะดีขึ้นจริงๆ ก็เข้าช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วนั่นแหละค่ะ ส่วนเรื่องของโชคลาภเดือนพฤษภาคมนี้มีพระอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะมาเป็นมหาอุดอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนาในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ เรื่องของโชคลาภมันก็ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่จะเป็นโชคในเรื่องของการงาน เป็นโชคจากผู้ใหญ่ เป็นโชคในเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างๆ เรื่องนี้จะดีจะคล่องตัวมากนะคะ ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เนื่องจากพระอาทิตย์เขาอยู่ไม่ถึงวันที่สิบหกนะคะ ดังนั้นเรื่องของการเสี่ยงโชคเดือนนี้ก็จะไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ เดือนพฤษภาคมนี้ก็เล่นขำๆเพื่อความสนุกสนานไปก่อนนะคะ สำหรับสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง เดือนพฤษภาคมนี้ดาวพฤหัสจรเข้าภพมรณะแล้วนะคะ และดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นเรื่องของสุขภาพโดยตรงอยู่แล้ว ในเมื่อมาอยู่ในภพมรณะ ตลอดหนึ่งปีหลังจากนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพกันหน่อยนะคะ ทั้งของตัวคุณเองแล้วก็ของญาติผู้ใหญ่ด้วย เพราะดาวพฤหัสเนี่ยก็หมายถึงพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ของคุณด้วยนะคะ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังก็จะเป็นพวกเรื่องที่เกี่ยวกับโรคของเส้นต่างๆ เรื่องของเส้นประสาท เรื่องของกล้ามเนื้อ ก้อนเนื้อ ซีสต์ แล้วก็ระวังเรื่องของอาหารการกิน อาหารเป็นพิษ เวลาทานอาหารก็อย่าทานเร็วเกินไปนะ ระวังสำลักน้ำ สำลักอาหารกันไว้บ้างนะคะ ส่วนเฉพาะของเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านใดที่เป็นเบาหวานเป็นความดัน มีโรคประจำตัวที่เกี่ยวกับเลือด เลือดลมไม่ดีก็ดูแลตัวเองกันสักหน่อยนะคะ แล้วก็เพิ่มเรื่องของภูมิแพ้ แพ้อากาศ แพ้ฝุ่นเข้าไปด้วย ส่วนในด้านของอุบัติเหตุ ตลอดทั้งเดือนก็ขอให้เน้นระวังอุบัติเหตุจากไฟไหม้ ไฟฟ้าลัดวงจรกันไว้บ้าง แล้วก็ระวังเรื่องของอุบัติเหตุจากรถยนต์การเดินทาง เวลาขับรถนี่ก็อย่าใจร้อนนะคะ ระวังเรื่องของการเมาแล้วขับกันให้มากด้วย อีกเรื่องที่อยากให้ระวังก็คือท่านใดที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ ทำงานเกี่ยวกับน้ำ หรือต้องเดินทางทางน้ำบ่อยๆ ก็ขอให้เน้นเรื่องของความปลอดภัยกันให้มากๆด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรัก เดือนพฤษภาคมนี้ถ้าถามว่าดวงความรักดีไหม ก็ต้องตอบว่าดีนะคะ มีพระอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะมาเป็นมหาอุดในภพปัตตนิ ภพของความรักความสัมพันธ์ เรื่องของความรักความสัมพันธ์มันก็ต้องดีอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าถามหาความหวาน เดือนนี้มันจะไม่หวานเท่าที่อยากได้นะคะ ความรักเดือนนี้มันจะออกแนวอมหวานอมเปรี้ยวหน่อย จะมีจิกกัดกันบ้าง ต้องมีการปรับทัศนคติ มีการจูนความคิดกันบ้าง ตลอดทั้งเดือนนั่นแหละค่ะ เนื่องจากเดือนนี้ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณมาได้ตำแหน่งประอยู่ในภพปัตตนิจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ส่วนดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิตัวจริง ก็ไปอยู่ในภพอริร่วมกับราหูที่เป็นดาวคู่ธาตุตลอดทั้งเดือนนะคะ ส่วนดาวศุกร์เองก็จะได้ดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุเข้ามาร่วมราศีอยู่ด้วยในภพปัตตนิตั้งแต่วันที่ เจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเรื่องของความรักในเดือนนี้มันก็จะมีความกลมเกลียวแบบแปลกๆนะคะ ทำให้เดือนนี้มันจะมีอารมณ์ประเภทรักกันบ้างเถียงกันบ้างไปตลอดทั้งเดือนนะคะ ส่วนเรื่องที่ต้องเถียงกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของความหวานที่มันไม่มากพอ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เรื่องของการเงิน เรื่องของการซื้อการขายการใช้จ่ายต่างๆนั่นแหละค่ะ ที่จะต้องเคลียร์กันคุยกันให้ดีนะคะ ส่วนหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะแล้วนะคะ หลังจากนั้นเวลาจะคุยจะทำความเข้าใจกันเรื่องอะไรก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนเนี่ย ทั้งดาวประจำตัวของคุณและดาวเจ้าเรือนปัตตนิภพของความรัก อยู่ในภพเสียทั้งคู่นะคะ คือดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณอยู่ในภพมรณะ ส่วนดาวอังคารเจ้าเรือนปัตตนิก็ไปอยู่ในภพอรินะคะ ถ้าไม่ใจเย็นหน่อยมันก็จะมีเรื่องให้เถียงกันได้ตลอดเวลานั่นแหละค่ะ ส่วนคนโสด เดือนนี้ดวงความรักถ้าถามว่าดีไหมก็ดีนะคะ แต่มันดีไม่สุด มีโอกาสที่จะเจอคนถูกใจ เจอคนดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่โปรไฟล์ดีเลิศ หน้าที่การงานดี มีความโดดเด่น แต่อาจจะไม่ได้ตรงกับสเปคของคุณสักเท่าไหร่นะคะ แต่โดยรวมแล้วก็จะคุยกันถูกคอดีนะคะ เพียงแต่หลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมแล้ว ดาวประจำตัวของคุณจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะ ถ้าคุณยังไม่ได้เริ่มต้นจริงจังกับใคร ช่วงนี้ก็พักเรื่องของความรักเอาไว้ก่อนนะคะ หันมามุ่งเน้นเรื่องของการงานการเงินก่อน ชีวิตมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนเนี่ยจะมีเกณฑ์ดีเฉพาะความรักทางไกลนะคะ แต่ถ้าเป็นความรักระยะใกล้ระยะประชิดตัว ช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนจะเริ่มคุยกันไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เหมือนใช้คนละภาษาเหมือนมาจากดาวคนละดวงกัน ดังนั้นช่วง สิบ วันสุดท้ายของเดือนก็หันมาเน้นเรื่องของการงานการเงินก่อน มันจะรุ่งกว่า ชีวิตมันก็จะง่ายจะสบายกว่าด้วยนะคะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัย ทำมาค้าขึ้น เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอให้ร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ บุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ